วันนี้จะพาไป The Glass Market บางนาค่ะ ที่นี่คือสวรรค์ของนักกิน รวบรวมร้านค้ามากกว่า 250 ร้าน รวบรวมร้านดังๆ และของมากมาย
คืออยากจะกินอะไรหรืออยากจะซื้ออะไรไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ผลไม้ของสดนะคะ หรือว่าเป็นยาที่นี่ก็มีค่ะ
ซึ่งเขาจะจัดแบ่งเป็นโซน 4 โซนค่ะ ซึ่งเวลาเปิดและปิดของแต่ละโซนก็ไม่เท่ากัน คือถ้ามานะคะละลานตามากคือร้านดัง ๆ นะคะ ร้านเด็ด ๆ เยอะมากชอบโซนนี้มากค่ะ เป็นโซนเด็กเล่นนะคะ พ่อแม่ก็ทานกันไปเด็กก็เล่นกันไปได้สำหรับพิกัดของที่นี่นะคะ จะอยู่ตรงบางนากิโลเมตรที่ 7 ค่ะในซอยราชวินิตบางแก้ว หรือซอยโรงเรียนนานาชาติคองคอเดียนนั่นเอง ซอยนี้เขาสามารถทะลุไปเมกะบางนาได้เลยเขาอยู่ติดกับเมกะบางนาเลยค่ะ คือกอยเดินวนหลายรอบมากกว่าจะได้ของกินมานะคะ
ตอนแรกก็ว่าจะมาเดินเล่นๆนะคะ แต่สรุปเต็มไม้เต็มมือจ้า
อ๋อลืมบอกไปค่ะที่นี่คือที่จอดรถเขาเยอะจริง ๆ ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดนะมาดูกันค่ะว่ากอยได้อะไรมากินบ้าง นี่คือขนมครกใบเตยนะคะ หอมๆนุ่มๆอร่อยมากเลยอะส่วนอันนี้คือหมูปิ้งข้าวคั่วค่ะ แล้วก็หมูปิ้งไร้มันเออเนื้อแน่นสุดๆเลย คือหิวมากค่ะตาลายนะคะ เห็นอะไรก็เอามาหมดเลย
จริงกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่พอค่ะ อันนี้คือข้าวขยำไข่ดองค่ะ ใครที่เคยมาแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะว่าอะไรอร่อย ส่วนใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาเลยจ้า